จะสังเกตเห็นความแฉะจากรากทุเรียนนี่นะคะ นี่คือการถูกทุเรียนเนี่ยรากทุเรียนถูกจู่โจมจากเชื้อราไฟทอปธอรา จะสังเกตเห็นความแฉะ แล้วพอไล่ขึ้นมาเนี่ย ที่ต้นเนี่ยลูกที่ต้นเนี่ยนะคะ เห็นความแฉะเห็นบาดแผลเห็นไหมคะ มีบาดแผลอันเนี้ยนี่คือไฟทอปธอราเข้าทำลายต้น เพราะฉะนั้นเขาจะต้องถากออกให้หมด แล้วก็ทายา ฆ่าเชื้อรา เอาให้อยู่ ถ้าไม่อยู่ไฟทอปธอราลามทั้งต้น มันจะทำให้ต้นไม้เนี่ยยืนต้นตาย ค่ะ ต้นนี้ต้องรักษาอย่างแรง แต่ทีนี้ พอรักษาแล้วเนี่ย การทำให้โคนแห้งไวที่สุดเนี่ยจะสำคัญที่สุด ก็คือการใส่ ทรายกลบไว้ เพื่อไม่ให้ ดินตรงนี้เป็นกรด แล้วรีบใช้ปุ๋ยหญิงเกษตร เพื่อให้แบคทีเรียบาซิลลัสเนี่ยทำงานให้เร็วที่สุด มันจะช่วยได้เร็วค่ะ